สบายดีจ้า สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคนยาม เที่ยงๆแลงๆเนาะ
กุ้งแกงห่วงแกงห่วง
แม่น
มื้อนี้สิมาแกงห่วงด้วยวิธี
อ่า มะม่วง
ตำมะม่วง
เบิ่งว่ามะม่วงใหญ่ส่ำใด
ตำมะม่วง
ส่ำฝ่ามือเลย
อ่ามื้อนี้สิใส่นอกเหนือจากใส่น้ำตาลแล้วก็สิใส่
น้ำผึ้งได้หลายแท้
น้ำผึ้งสดเด้อนี่พี่น้องเอ้ยอ่าบีบออกจากห้างแท้ๆบีบออกจากห้างสดๆแล้วก็เอาน้ำหนองทรายมาเมื่ออ่าเมื่อบานหวดก่อนนะ
แม่น บ่เคยได้ยินอันตำ
อ่ะ
มะม่วงใส่ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปนำบ่เคยได้ยิน
ตำ มันมันมันหอมเลย
เออ ตอนไปโรงเรียนก็กินอยู่ได้แบบอยู่โรงเรียนเขาเจ้าก็ขายคือกัน แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ใส่น้ำผึ้งอะนะ รัตนาเฮ็ดอิหยังคะรัตนา ฮะตีนพะยะลงนั่นๆๆ
ไม่เอา ต้องมันออกก่อนหน่อยแล้วเนาะ
แม่นเปลือกแข็งๆเลย อันเขาเอิ้นมะม่วงหยังเกาะมะม่วงใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ
อ่ามะม่วงโล่บ่
อ๋อมะม่วงโลจักลำบุญสิเอิ้นอะไรเนาะ
มะ มะม่วงอ่า หมู่เอ้ยมุกฝากมาให้เลยพี่น้องเด้ออยู่ซีไข่
แม่น
อัน มีเรื่องสิเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเด้อ อ่าวันที่สิบสี่วันที่สิบสี่สิมาถึงนี่เนาะ แม่นางใหญ่และครอบครัวสิพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี ทั้งหลายไป เบิ่งเฮือนลูกสาวคนโตเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นนางน้อยก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เจ้าของบ้านเองก็ยังบ่เคยเห็นยังบ่เคยเห็นเนาะมีแต่เห็นน่ะสร้างเพิ่นอัน
ถ่ายรูปถ่ายหยังมาให้เบิ่ง
ถ่ายรูปมาส่งให้ให้เบิ่งเนาะ วันที่สิบสี่นี่ถือโอกาสไปดิน บ้านของอัน ปู่คุณปู่คุณย่าของอ่า
รัตนา
น้องรัตนา
บ้านสีไข่หั่นแหละจ้ะ
อยู่บ้านสีไข่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
อ่า สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง
พออุ้ยก็สิไปเนาะหลายๆคนแน่แหละสิไป
แม่นแหละ วันที่สิส่วนนะพวกอ่า ป้าน้อยพวกกันลุงวันไปพวกสะโอนใหญ่โอนน้อยไปนำกัน ไปถือโอกาสไปดิ่นเลยเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ถือโอ
นะเป็นปีใหม่เลย
แม่นแหละ ถือโอกาสพาพี่พาน้องพาป้าพาลุงไปเบิ่ง
บ้านที่กำลังสร้าง
บ้าน กำลังสร้างของลูกสาวคนโตเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิไปฮอดขั้นใดเลย ก็รอติดตามกัน กันเนาะ
แม่นแต่ว่าเราก็บอกล่วงหน้าป้าลุงไปก่อน
<laughs> ถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงก็วันที่สิบสี่ละสิพากันไปแต่เช้า
แม่นจ้า แม่เฒ่าเพิ่นก็สิปาดให้หลานน้อยใส่
เอาเอาเอาลองชิมดิลูก
ๆลองซิมซิมก่อน
ชิมก่อน
เออซิม
เอ้ย
ซิมใหม่ซิมใหม่
เป็นไรลูกเป็นไร มันสีหน้าลูกเลย
หนูทดลองเลยนี่ลองชิมก่อนหมู่นี่
เป็นไรลูก สมบ่ สมบ่
บ่ฮู้ส้มบ่ส้มกินเบิดนะ
อ่าแต่ดนๆแหละพอได้กินตำมะม่วงนี่เนาะ
แม่น
ส่วนหลายแหละก็มีแต่สิกินเป็นหมากคือจังซี่แหละตำแจ่วมันหยัง มื้อนี้อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย
ขั้นตอนที่อ่าเฮาสับแล้วเฮาก็มา ปาดมันบ่เขาจะเอิ้นผ่านผ่านซอยๆเนาะ
ซอย อืม
ขอโทษขออภัยหลายๆบ่ได้เอ็ดคลิปเบิดมื้อ เฮาก็สิตำส่ำนี้แหละบ่ตำหลายดอกปลาลุงเอ้ยเดี๋ยวสิกินบ่เบิด
ตำเบิดหมากนี่กินบ่เบิดเลยพี่น้อง
แม่น
ตำหลายเสียดายของกินบ่เบิดนี่ก็บักหลายๆหนึ่งไงพี่ กรอบๆพี่น้องเฮาใส่ตู้ไว้เด้
ทดลอง แซ่บบ่
จม
โอ้ย
หน่วยตัวก่อนหน้านี้นะบ่ส้มเลยได้มันๆแม่น
มันบ่ มันเป็น มันเป็นน้ำนวลมันสนุก
แม่นเพราะว่าหน่วยนี้น้อยกว่า
อืมนวลไหนใหญ่บ่
ใหญ่แห้งหน่วยนั้นค่ะ
อืม
ต่อมาไอแม่ก็สิมาตำมักเผ็ดแล้วก็หัวกระเทียม มักเผ็ดแดงเบิดเด้อจ้าเหลือแต่มักเผ็ดดิบ ผงชูรสลงไปจ้า
ซื้อเอาตุรเทดิเนี่ย
น้ำตาลลงไปเฮาก็สิบ่ใส่หลายเนาะ
เพราะว่าเราสิใส่น้ำผึ้งนี่
อืม ต่อมาก็ใส่ปลาแดกลงไป
ใส่ปลาแดกปลาแดก
มาเอาล่นเอาล่นก่อน เอาลงเลยบ่
แม่นแหละ
เอาลงไปเลยจ้า
เออ
ต่อมาก็สิใส่น้ำผึ้ง
ใส่หลายหวานหลายหอมพร้อมเลยพี่น้อง
น้ำผึ้งสดๆได้หลายอหลีเนาะอัน คือว่าเขาเจ้าซื้อ เขาเจ้าซื้อตกป่องบักใหญ่ๆนะ
อืม
แล้วก็เขาเจ้าเอามาแบ่งให้อีแม่พร้อม
อืม แม่นางไงเห็นว่าว่าสิเอามาหมักใส่กับอัน อัน ขี้มิ้นมา โพะหน้าพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นแนะนำมาว่า แม่นางไงกินอ่า แม่หยัง หวานอันนั้นแม่หยังก็ โควิดน่ะนะแม่หยัง อืม ว่าอัน ฝ่าทลายโจร <laughs> บ่จื้อพี่น้องฝ่าทลายโจรมันขมเนาะทั้งขมทั้งติดปากติดคอเพิ่นแนะนำมาว่า ให้หยอดน้ำผึ้งใส่น้อยหนึ่งพอกินได้พี่น้องเอ้ย พอกินมันมันมันบ่ขมแห้งปานใด
จักแล้วข้อยบ่เคยกินฟ้าทะลายโจร
อ้าวแม่ต้มอยู่ใส่เจ้าบ่กิน
ย้านขมเนาะของหลายๆคนก็ว่าขมขมแรง
ขมแหละนี่ อ่า แม่แหละหยอดน้ำผึ้งใส่เด้เขาเจ้ามี เอฟ ซี แนะนำมาว่าให้เอาน้ำผึ้งใส่
เสร็จเรียบร้อย ลงไปเลยจ้า
พี่น้องบ่ได้เฮ็ดเบิดหมากนะหั่นนะ
แม่น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเตรียมซิมจ้า
เป็นที่เรียบร้อย แซ่บบ่พี่น้อง
อ่ะ
มา
สบายดีอีกทีจ้า
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง
โอ้ย
อ้าวของเจ้า จะเจ้าบ่เอาไปทูมามันจะกินง่าย
เนาะไม่ถูกก็กินสบายเลย
แกง่วงเลยพี่น้องเอ้ย
หอม
มันเบิ่งเนาะ อ้าวลูกอ้าว ไปไหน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 
มันก็สีเหลืองเอ้ยสีเขียวหลายๆแน่เพราะว่า เอาให้ปลาลุงเบิ่งเออ
เพราะว่า
พริกแดงเฮาเบิด
หมกพริกแดงเขาเบิด
อ่า แซ่บ มีความหอมของน้ำผึ้งหอมแบบ หอมแห้ง
อ๋อมันเบิ่งนะ แกง่วงได้เลยพี่น้องเอ้ย อืม เอามาเลย เอ๊ะพี่น้อง จมเด้จมเด้จมเด้ จมเด้จมเด้
จอกกระจักน้องไปซะได้เบิด
อืม ลูกบีบใส่ตุ๊กหน่อยอยู่ทางในเห็นบ่
น้องเอาไปแล้วจอกอ่ะ
อืม
อ่ะคลิปนี้นางน้อยก็ขอลาป้าลุงไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทในเด้อจ้า
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย